ปมปัญหาแพทย์ลาออกจนนำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนแพทย์นะครับในระบบภาครัฐที่กลับมาเป็นประเด็นร้อนในสังคมอีกครั้ง หลายคนตั้งคำถามเลยนะครับว่านี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ระบบสาธารณสุขไทยกำลังจะล่มสลายหรือไม่นะครับซึ่งภายหลังโรงพยาบาลบึงกาฬก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับก่อนหน้านี้ว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะหรือว่าอินเทิร์นปี 1ที่ไปชดใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับจำนวน 16 คนในจำนวนนี้ 10 คนนะครับยืนยันแล้วว่าตัวเองนั้นต้องการที่จะลาออกเพื่อกลับไปปฏิบัติงานในภูมิลำเนานะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับคุณวชิรวิทย์เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราจะได้ยินข่าวว่ามีการผลิตแพทย์ได้เพิ่มขึ้นปีละ 3,000 คนเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
ตัวเลขจริงๆมันก็ดูเหมือนน่าจะคลายกังวลได้แล้วแต่ปัญหานี้การขาดแคลนแพทย์มันกลับเข้ามาอีกได้ยังไงฮะ
มันผลิตปีละ 3,000 คนก็จริงนะครับแต่ว่าผลิตแล้วเนี่ยต้องมาดูว่าไหลออกจากที่ผลิตไปอีกสักกี่คนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลมาให้ดูแล้วดูแล้วก็จะตกใจนะครับว่าโอ้โหผลิตมาเยอะขนาดนี้ถ้าออกไปขนาดนี้ก็อาจจะผลิตแล้วก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นแบบนี้อาจจะไม่คุ้มนะครับ
ครับ ครับ
และอย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะถึงขั้นระบบสาธารณสุขล่มสลายเลยหรือเปล่านะครับหลายคนฟังแบบนี้อาจจะตกใจแต่ว่าเราพูดเป็นกลางๆตอนนี้เราอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังพอไปได้นะครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่เรื่องนี้มีปัจจัยซับซ้อนหลายเรื่องทั้งเรื่องคนเรื่องภาระงานแล้วก็เรื่องงบประมาณด้วยครับ
ครับ ครับ
อยากให้มาดูข้อมูลแรกก่อนเลยนะครับเวลาเราพูดถึงว่าหมอลาออกเนี่ยมันลาออกกันแบบไหนมีมากมีน้อยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะฮะ คือถ้าดูจากข้อมูลเนี่ย อ๋อครับถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเราจะทราบเลยนะครับว่าในส่วนของหมอที่ไปอยู่ในสังกัดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
แล้วก็ส่วนน้อยครับจะอยู่กับโรงพยาบาลของรัฐหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยจะอธิบายให้เราฟังหลายเรื่องเลยว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้างในช่วง2 ปีที่ผ่านมารายการของเราได้ไปพูดคุยกับคุณหมอทั่วภูมิภาคเลยนะครับพวกเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่เขาต้องเจอก็คือในเรื่องของภาระงานในเรื่องของค่าตอบแทนและรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ย2 ปีที่ผ่านมา มีคำสัญญาจากกระทรวงสาธารณสุขว่าจะเร่งแก้ไขแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ไขสิ่งใดได้เลยลองไปติดตามจากรายงานครับ การลาออกของแพทย์ไม่ใช่เรื่องใหม่ย้อนไปในปี 2566 ก็เคยเกิดกระแสคล้ายกันโดยเฉพาะในหมู่แพทย์จบใหม่ที่ต้องเผชิญกับภาระงานหนัก ทีมข่าวเคยลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิพบว่าแพทย์จบใหม่ใช้ทุนหรืออินเทิร์นต้องทำงานต่อเนื่องข้ามวันแม้องค์กรแพทย์จะช่วยกันมีพี่ๆหมอเฉพาะทางมาช่วยตรวจ OPD โรคทั่วไปแต่แพทย์จบใหม่บางคนยังเกิดภาวะเครียดและอยากจะลาออก
แต่เท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คือทนไปก่อนนะครับ ทนทำไปก่อน ถ้ามีคนมาอยู่เวรมากกว่านี้ ไม่ใช่เฉพาะเวรครับ เฉพาะในเวลามันก็จะถูกเกลี่ยคนไข้ แล้วก็เกลี่ยเวลาการทำงานให้มันได้ดูคนไข้คนหนึ่งได้นานขึ้นนะครับ
แต่ไม่ใช่แพทย์จบใหม่ทุกคนจะเลือกออกจากระบบ ตัวอย่างที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ แพทย์อินเทิร์นที่มาจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท แม้งานหนักไม่ต่างกัน แต่การได้กลับมาทำงานใกล้บ้านก็ช่วยลดความเครียด
เข้าเรียนแพทย์ได้ด้วยตัวโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนะครับก็โดยส่วนตัวผมอาศัยอยู่ที่หาดใหญ่ด้วยแหละ ก็ที่ยังอยู่ในระบบก็เพราะว่าคงแบบ บ้านอยู่ใกล้แหละเพราะว่าเดินทางอะไรก็ไม่ได้แบบแย่อะไรครับ
ต้องยอมรับว่าการที่หมอลาออกก่อนใช้ทุนหมด ส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขอย่างมาก ซึ่งหลักสูตรผลิตแพทย์เขียนล็อกไว้ให้แพทย์จบใหม่ต้องใช้ทุน 3 ปี เป็นกำลังหลักในการดูแลผู้ป่วยนอกโรคทั่วไป และผู้ป่วยในห้องฉุกเฉิน รวมทั้งอยู่เวรเพื่อดูแลคนไข้นอกเวลาราชการ ตามโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ เพื่อแก้ปัญหาหมอขาดแคลน แต่จริงๆแล้วปัญหานี้ไม่ได้จำกัดแค่แพทย์จบใหม่เท่านั้น แม้แต่แพทย์เฉพาะทางก็เผชิญภาระงานไม่ต่างกัน เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ทีมข่าวได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลบึงกาฬ ศัลยแพทย์คนหนึ่งเคยบอกว่าแม้ภาระงานจะหนัก แต่เหตุผลหลักที่ตัดสินใจลาออก คืออยากอยู่ใกล้ครอบครัว และตอนนี้ตัวเขาเองก็ลาออกจากโรงพยาบาลบึงกาฬ มาเรียนต่อเฉพาะทางขั้นสูงในกรุงเทพ เพื่อจะไปเป็นหมอในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้าน
ผมคงอยู่ในระบบต่อ แล้วก็แต่อาจจะย้ายกลับใกล้ๆบ้าน เพราะว่าสุดท้ายพ่อแม่เราก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ แม่ผม69แล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะอยู่กับแม่ได้อีกนานเท่าไหร่
ล่าสุดทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก หมอเบียร์อายุรกรรมโรคติดเชื้อคนเดียวของโรงพยาบาล ก็ยื่นหนังสือลาออกแล้วเช่นกัน โดยจะมีผลวันที่ 1 มิถุนายนนี้ หลังได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ลี้ภัยจำนวนมาก หลังมีการตัดงบประมาณจากรัฐบาลสหรัฐ นี่สะท้อนปัญหาพื้นที่ชายแดนที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องแบกรับภาระมากกว่าพื้นที่อื่น
Workload ของบุคลากรสาธารณสุขที่ชายแดนเนี่ยมันมีมากจริงๆมันมีมากมาตลอดต้องขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้ออกมาพูดเนื่องมาจากว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ไม่มีใครสนใจถูกไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลกระทบกับใครเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ความสำคัญกับบุคลากรต่อไปเพื่อที่เขาจะได้มีแรงในการที่จะไปดูแลประชาชนไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตนะคะ
การลาออกไม่ใช่เรื่องของแพทย์ intern แต่ยังรวมไปถึงแพทย์เฉพาะทางหรือ staff ด้วย ปัจจัยไม่ได้มีแค่ภาระงาน แต่ยังรวมไปถึงค่าตอบแทน และความต้องการกลับภูมิลำเนา ปัญหานี้เกิดขึ้นในหลายโรงพยาบาลทั่วประเทศ จนล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขต้องทำหนังสือหารือกับแพทยสภา เพื่อทบทวนโครงการแพทย์ intern ที่ดำเนินการมากว่า 20 ปี หลังยังคงมีการลาออกอย่างต่อเนื่อง กระทบกับการจัดสรรแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลน จริงๆแล้วนะครับระบบสาธารณสุขของประเทศไทยอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราได้มีการเขียนระบุล็อกเอาไว้ในหลักสูตรผลิตแพทย์เลยนะครับว่าแพทย์ที่จบมาเนี่ยเขาเรียนแพทย์ 6 ปีจบมาแล้วเนี่ยจะต้องมาเป็น intern หรือว่าหมอจบใหม่ใช้ทุน 3 ปี
ครับ
ซึ่ง 3 ปีตรงนี้เราเขียนล็อกแล้วก็บังคับไว้เลย ที่ต้องบังคับเพราะว่าจะได้เอาคุณหมอจบใหม่ใช้ทุนเหล่านี้ครับกระจายไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะแก้ปัญหาหมอขาดแคลน ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาหมอขาดแคลนเนี่ยก็เป็นปัญหามาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ครับ
ทีนี้แต่ว่าต่อให้มาถึงณวันนี้เนี่ยเราคงต้องมาดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับหมอมันขาดแคลนจริง ๆ หรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่ามีหมอในสัดส่วนที่มากพอสมควร แต่ว่า สัดส่วนอาจจะกระจัดกระจายอยู่ภาครัฐบ้างเอกชนบ้าง มาดูตัวเลขตรงนี้เลยนะครับคุณรุ่งโรจน์เราจะได้เห็นเลยนะครับว่า 42% เนี่ยเป็นคุณหมอที่อยู่ในภาคเอกชน
ครับ
ในขณะที่หมอที่อยู่กับกระทรวงสาธารณสุข จะมีสัดส่วนอยู่เพียงแค่ 35.5% เท่านั้น ยังไม่รวมภาครัฐอื่นๆ ภาครัฐอื่นอาจจะขอยกเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาลัย หรือว่าท้องถิ่นเหล่านี้อาจจะมีระเบียบ ค่าตอบแทนที่ต่างไปจากกระทรวงสาธารณสุข แต่เรามาดูนะครับว่าที่มันแตกต่างและเห็นสัดส่วนของหมอไปทำงานเอกชนมากขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเงินเดือนของภาคเอกชนเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่
ครับ
70,000 ถึง 150,000 บาท ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าเงินเดือนของคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขเท่าตัวเลยนะครับ
ครับ ก็คือเงินที่เริ่มต้นของเอกชนเนี่ย 70,000 นะฮะสูงกว่าเงินเริ่มต้นสูงสุด 60,000 ของหมอในโรงพยาบาลรัฐเองนะฮะ
ก็ต้องถามคุณรุ่งโรจน์ว่าถ้าสมมติคุณรุ่งโรจน์เป็นหมอคุณรุ่งโรจน์จะอยู่โรงพยาบาลไหน
ครับ
ถ้าดูจากค่าตอบแทนแบบนี้นะครับ
แน่นอนมันมีปัจจัยอื่นนอกจากตัวเองด้วยเนาะมันมีเรื่องของครอบครัวเรื่องของการต้องดูแลภาระต่างๆความเครียดในการทำงานอีกไปอยู่เอกชนน่าจะได้ค่าตอบแทนคุ้มกว่านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าอยู่เอกชนเนี่ยก็หมายความว่านโยบายต่างๆที่จะเป็นเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐและการรักษาทุกที่30 บาทนี่จะไม่มีคุณหมอมาทำงานตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องคิดว่าทำยังไงให้คุณหมอเนี่ยยังอยู่ต่อไป
อืมครับ ครับ
มาดูนะครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยก็จะมีจำนวนตัวเลขนะครับสัดส่วนของประชากรต่อแพทย์1คนเนี่ยก็ถือว่า จะบอกว่าหนักกว่านานาชาติเลยนะครับ ตัวเลขที่ยกมาเนี่ยออสเตรเลียเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์อังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเป็นประเทศในกลุ่ม OECD หรือว่าประเทศกลุ่มพัฒนาแล้ว
ครับ
น่าสนใจตรงประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นมีคุณหมอ1คนต่อประชากร380กว่าคนแต่ก็ยังมีเสียงบ่นว่า
การเข้าถึง
ไปหาหมอที่ญี่ปุ่นนี่ยากกว่าคุณหมอที่ประเทศไทยนะครับ
มีดาราจีนที่ไปเสียชีวิตที่ญี่ปุ่นพูดถึงระบบการเข้าถึงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆบ้านเราประเทศไทยเนี่ยครับก็จะมีหมอ1คนต่อประชากรประมาณ900กว่าคนแต่ว่าที่เวียดนามนี่หนักกว่าเรานะครับหมอ1คนต้องแบกรับประชากรเนี่ย
ครับ
1,200 กว่าคนเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเห็น
แล้วเขามีปัญหาเหมือนเราไหมฮะเวียดนาม
ยังไม่เป็นตัวเลขที่ยังไม่มีใครเข้าไปสำรวจเลยนะครับแต่คิดว่าในตัวเลขที่หนักขนาดนี้เนี่ย การเข้าถึงระบบสาธารณสุขถ้าเราเอาเปรียบเทียบ ranking กันเนี่ยประเทศไทยมีหมอเท่านี้นะครับแต่ว่าระบบเราดีกว่าหลายประเทศแล้วก็ได้รับคำชมในระดับนานาชาติตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เราต้องมาดูกันต่อว่าไอ้คุณหมอบ้านเราเนี่ยอาจจะเสียสละกันมากพอสมควรเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยเสียสละเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งคนที่เสียสละก็ยังอยู่แต่คนที่ไม่ไหวแล้วออกจากระบบก็ไปเยอะนะครับในแต่ละปีเนี่ยมีมากเป็นหลักพันคนเลยนะครับข้อมูลตรงนี้เก็บมาณปี
ครับ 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 ครับ
2566 แต่ว่าย้อนหลังกลับไป 6 ปีปี 60 ก็ออกในระดับพันคนเรื่อยๆอย่างที่คุณรุ่งโรจน์ถามว่าตอนนี้เราผลิตแพทย์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราผลิต 3,000 คนต่อปีนะครับแต่ว่ามันออกถึงปีละพันคนเนี่ยถือว่าออกจะ เหมือนเติมน้ำเข้าไปแล้วก็น้ำก็รั่วออกมาแบบนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สถานการณ์หมอขาดแคลนก็น่าคิดถามต่อนะครับว่าเขาออกจากอะไรตรงนี้ก็เลยอยากจะวิเคราะห์เป็นหมอ3ยุคครับเพราะว่าในช่วงชีวิตหรือว่า
เติมครับ ครับ
career path ของคุณหมอเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ยุคยุคแรกคือคุณหมอจบใหม่คุณหมอ intern 1 2 3 นี่ ที่เขาจะลาออกเพราะว่าอย่างแรกเลยขาดพี่เลี้ยงหรือว่าบางที staff อาจจะใช้คำพูด
ครับ
ไม่ดีเท่าที่ได้ยินมานะครับมีระบบการสนับสนุนอาจจะไม่ดีมากพอระบบการโอนย้ายแล้วก็การอยู่เวรที่อาจจะต้องแบกรับหนักเกินไปก็ทำให้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาอยากจะออกนะครับ
เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าคุณหมอ intern นี่ถูกมองเป็นพลเมืองชั้นสองรองจากคุณหมออีกทีหนึ่ง
เป็นทำทุกอย่างอะครับถ้าเรียกแบบนั้นจริงๆเรื่องภาระเวรเนี่ยภาระงานเนี่ยก็จะคาบเกี่ยวกันเป็นเหตุผลเดียวกันกับหมอยุคที่2คือถ้าคุณหมอ intern จบแล้วเขาไปเรียนต่อก็จะเป็นหมอเฉพาะทาง
ครับ
เฉพาะทางก็จะเป็นสูศัลย์ med เด็ก ortho
ครับ
ก็เหล่านี้เนี่ยภาระงานเวรหนักเหมือนกันแต่สิ่งที่กลุ่มหมอเฉพาะทางจะคิดก็คือในเรื่องของรายได้ตอนเป็นหมอจบใหม่อาจจะยังไม่คิดเพราะคุณต้องยังใช้ทุนอยู่แต่ถ้าบางคนเบื่อไม่อยากใช้ทุนก็อาจจะออกแล้วก็ยอมเสียค่าปรับ
ครับ จ่ายเงินค่าปรับไป
จ่ายเงินค่าปรับไปแต่ถ้าเป็นหมอเฉพาะทางตรงนี้เรื่องรายได้เข้ามามีส่วนสำคัญที่ทำให้เขายังอยู่ในระบบต่อหรือไม่นะครับแล้วก็ไม่มีเส้นทางความก้าวหน้าอาชีพอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ว่าเอ๊ะต้องอยู่หมอเท่าไหร่บางคนเป็นหมอแล้วยังไม่ได้บรรจุข้าราชการตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเฉพาะทางไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
ครับ
ขยับจากหมอเฉพาะทางเป็นอีกหมอยุคหนึ่งหมอระดับสูงเฉพาะทางหรือที่เรียกว่า sub specialty เนี่ยครับเป็นสาขาที่ เฉพาะเจาะจงลงไปอีกเขาก็อาจจะไม่ต้องอยู่เวรหนักเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาระเวรไม่ใช่สาเหตุละแต่สาเหตุยังอยู่ที่ระบบการสนับสนุนรายได้ต่ำกว่าเอกชนแล้วก็ไม่มีเครื่องมือรองรับการทำงานที่มากพอเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องแบ่งสาเหตุแยกออกมาตามยุคแบบนี้มันจะทำให้เราเห็นปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับลองไปฟังนะครับว่าตัวแทนสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนั้นเขาย้ำถึง
ครับ
workload ของภาระงานแพทย์อย่างไรและตรงนี้จะทำให้เขาอยู่ในระบบต่อไปได้หรือไม่ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาระงานที่ ไม่สมดุลค่ะก็คือว่าภาระงานเนี่ยมาก มากมาก overload มากๆแล้วก็เกี่ยวกับพวกเรื่อง จริงๆเรื่องค่าตอบแทนก็เกี่ยวเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากให้มองว่าเรื่องค่าตอบแทนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักปัจจัยเดียวเพียงแต่บางทีมันเป็นปัจจัยที่มันเห็นได้ง่ายและชัด ค่ะเพราะว่า ระบบตอนนี้เนี่ยเรา ใช้ความเสียสละ ในการที่เรา ทุ่มเทลงไปในทรัพยากรที่จำกัดคือพูดตามจริงหลายๆอย่างมันถูกซุกไว้ใต้พรมหลายอย่างพยายามทำให้มันสวยงามหลายๆอย่างทำให้ ปัญหามันดูเรียบง่ายเกินไปและ เล็กน้อยเกินไปทั้งๆที่ความจริงมันมีความสลับซับซ้อนและมีหลายปัจจัย ที่เราพยายามจะทำให้มันดูง่ายๆแล้วเราก็บอกว่า ก็ทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นว่าบอกว่าเนี่ยเหมือนที่ผ่านมาที่พยายามจะบอกว่าแบบว่าต้องเสียสละต้องเสียสละอะไรทำนองนี้ค่ะก็คือว่าก็มองว่าก็เสียสละมามากพอแล้ว
แต่ดูเหมือนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปจากตัวแทนสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาระงานคุณสมศักดิ์แถลงข่าวเมื่อวันที่ 18 เมษายนเป็นการแถลงข่าวหลังจากที่เกิดกระแสคุณหมออินเทิร์นลาออกเนี่ยแหละครับแล้วก็ มีตั้งข้อสังเกตในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไม 2 ปีแล้วกระทรวงยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาคุณหมอลาออกหรือว่าหมอขาดแคลนได้คุณสมศักดิ์ให้ความเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาระงานของคุณหมอที่อยู่เวรเนี่ยมันอาจจะมี รูทีนหรือว่ามีกิจวัตรบางอย่างที่อยากจะให้คนภายนอกรับรู้ก็คือว่าคุณหมออาจจะไม่ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าจะมีเวลาพักผ่อนบ้างแต่ว่าตรงนี้กลับเป็นความเห็นที่สวนทางแล้วก็ไปจี้ใจดำกับคนที่ทำงานอยู่ในระบบเป็นอย่างมากครับ
บางคนเนี่ย แพทย์เขาจะแลกเวรกัน บางทีเขาอยู่ยาว วันหนึ่ง24 ชั่วโมงเลย คือเขามีห้องพัก มันไม่เหมือนพยาบาลพยาบาลเนี่ย มันต่อกะกันไม่ได้เพราะพยาบาลต้อง ไม่อยู่กับที่ไม่มีห้องพัก ในส่วนต่างๆแล้วมันแตกต่างกันคือแพทย์บางทีโรงพยาบาลหนึ่งมี3 คนเนี่ยเขา ฝากเวรเปลี่ยนเวรกันได้อยู่ยาวตลอด ครับ เราต้องไปดูนะครับเราอย่าไปนับชั่วโมงถ้าเรานับชั่วโมงตัวเลขเห็นเนี่ยโอ้ผมยังตกใจแย่เลยทำงานสัปดาห์หนึ่ง80 ชั่วโมงทำได้ยังไงผมยังตกใจแล้วผมก็ต้องไปดูที่โรงพยาบาลผมถึงรู้ว่าอ๋อเขาทำงานได้เขามีห้องพัก คือได้พักผ่อน แต่ไปไหนไกลไม่ได้ต้องอยู่ในบริเวณของโรงพยาบาลนะลองไปดู
ตรงนี้นะครับกำลังเป็นกระแสดราม่าเลยที่คุณสมศักดิ์บอกว่าอย่าไปนับชั่วโมงการทำงานเพราะว่าใน
อืม
40 ชั่วโมงเวลาอยู่เวรเนี่ยไม่ได้ ดูแลคนไข้ตลอดนะมีช่วงเวลาพักผ่อนแต่ทางด้านของตัวแทนสหภาพแพทย์ก็บอกว่าโอ้โหพูดแบบนี้เนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุขพูดแบบนี้เนี่ยบั่นทอนกำลังใจบุคลากรมากๆเลยแล้วก็อยากจะชวนคุณสมศักดิ์เนี่ยไปอยู่เวรกับคุณหมอไปดูจริงๆว่า
ครับ ครับ เออ
ช่วงที่เขาเข้าไปอยู่ในห้องพักแพทย์เนี่ย
ครับ
เขาได้พักจริงหรือเปล่าหรืออาจจะยังต้องผวาเสียงโทรศัพท์มือถือหรือบางคืนเนี่ยอาจจะมีเคสเข้ามาแบบจำนวนมากจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้พักจริงๆนะครับตรงนี้
เออ อืม ครับ ครับ ครับและอย่างที่คุณวชิรวิทย์ลงไปสำรวจหรือว่าไปดูตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย24
ครับ
ชั่วโมง40 ชั่วโมงเนี่ยมีเวลาพักผ่อนงีบหลับอะไรแบบนั้นเหมือนที่คุณสมศักดิ์พูดไหมฮะ
เขาเรียกว่าเป็น snap sleep อะครับแบบเป็นหลับแบบ สักนิดนึงแต่มันไม่ได้สามารถจะหลับแบบเรา
ครับ
คนทำงาน8ชั่วโมงแล้วกลับไปบ้านแล้วนอนที่มันควรจะเป็นแบบนั้นนะครับคุณหมอถ้าแล้วบอกว่าอยู่เวรติดกันเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่นอนติดกัน2คืนหรือนอนไม่เต็มอิ่มเลยนะครับอันนี้ก็เลยทำให้สิ่งที่สหแพทย์ผู้ปฏิบัติงานเรียกร้องเนี่ยมันก็จะมาพร้อมๆกับการที่จะทำให้ชั่วโมงการทำงานลดลง
อืม ครับ
ชั่วโมงการทำงานจะลดลงได้อย่างไร
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ว่ามีหมอเข้ามาช่วยเขาทำ
ครับ
มากขึ้นหรือไม่นะครับก็เลยต้องมาดูกระทรวงก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเราจะทำให้ภาระงานของแพทย์ลดลงในระยะยาวก็อาจจะต้องมีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นมาซึ่งจริงๆทุกวันนี้ที่คุณรุ่งโรจน์บอกเนี่ยตัวเลขประมาณ 3,300 คนต่อปี
ครับ
ในปี 2568 นะครับมีการผลิตแพทย์จาก 3,300 เป็น 3,700 คนแล้วนะครับตอนนี้เราผลิตเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ายังไม่เพียงพออยู่ดีและคาดว่าจะเพียงพอในอีก10
อา
ปีก็คือในปี 2575 เราตั้งเป้าว่าจะมีสัดส่วนคุณหมอ1คนต่อประชากร 651 คนซึ่งก็จะทำ
ซึ่งอันนี้ตามมาตรฐานไหมฮะ
อันนี้คือตามมาตรฐานก็คือเทียบเท่ากับประเทศ OECD ที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อตอนต้นนะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 300-400 คน
ครับ
เราก็อยากจะให้ได้ไม่ต้องเท่าขนาดนั้นแต่ว่าก็จะประมาณนี้ให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เพราะตอนนี้มัน
อืม ครับ
1,001 คนต่อประชากรเกือบ 1,000 คนอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมครับ
ใน 10 ปีเราก็จะได้เห็นตัวเลขแบบนี้กันแต่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็จะต้องดูกันต่อไปปัญหาคำถามที่ต้องถามกันต่อว่าเราผลิตเพิ่มแล้วเนี่ยมันใช่ทางออกไหมก็ปรากฏว่าผลิตเพิ่มอาจจะไม่ใช่ทางออกเพราะว่าสัดส่วนแพทย์ถ้าเรามาดูนะครับปัญหาการกระจายตัวเป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้เนี่ยจากกราฟนี้เราเห็นชัดเจนเลยว่า 48% คุณหมอแออัดกันอยู่ที่ กรุงเทพครับในขณะเดียวกันเนี่ย 51% ก็กระจายไปอยู่ตามต่างจังหวัดจังหวัดที่หมอขาดมากๆเลยก็อย่างเช่นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนบึงกาฬหมอหนึ่งคนอาจจะต้องดูแลประชากรถึง
ครับ
5,000 ถึง 6,000 คนเลยนะครับปัญหาการกระจายตัวก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลต้องคิดว่าจะทำไงต่อและนี่คือสิ่งที่รัฐบาลคิดครับรัฐบาลคิดแล้วนะครับว่าจะแก้ปัญหาการกระจายตัวอย่างไรมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกำลังคนขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเน้นแพทย์ที่จะทำในเรื่องของศัลยกรรมเสริมสวยเสริมความงามเพื่อจะตอบนโยบายเรื่อง wellness tourism มากกว่าในขณะเดียวกันตัวที่เป็นร่างกฎหมายอันนี้เป็นความหวังของบุคลากรตอนรับฟังความคิดเห็นมีคนเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้เกือบ 100% เลยนะครับร่างกฎหมายที่ว่าด้วยระเบียบข้าราชการสาธารณสุขแยกออกมาจากกพ.เพื่อที่จะปรับฐานเงินเดือน
ครับ
ของคุณหมอเนี่ยให้มันอาจจะเท่าเอกชนได้หรืออาจจะไม่ต้องเท่าหรอกแต่ว่าให้มันเหลื่อมล้ำกันไม่มากนักแต่น่าเสียดายที่ร่างกฎหมายฉบับนี้คุณสมศักดิ์ ในฐานะพรรคเพื่อไทยบอกว่าตั้งเป้าจะบังคับใช้ในปี 68 แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าครม.เลย
ครับ
ผมก็เลยต้องไปถามรัฐมนตรีนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรติดขัดอะไรทำไมสัญญากันไว้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านให้ทันปี 68 มันติดที่อะไรลองไปฟังคุณสมศักดิ์ตอบคำถามนี้ครับ
ผมแก้ไปเกือบหมดแล้ว
ในเรื่องของพรบกสทครับอยากให้ท่านชี้แจงได้ไหมครับว่ามันไปติดตรงไหนอะไรยังไงครับกับหน่วยงานอื่นๆที่เขายังมีข้อสังเกตยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณที่จะใช้ในการปรับฐานเงินเดือนของบุคลากร
ผมยังไม่ทราบเพราะเขายังไม่ได้ถามกลับมาไงตอนนี้มันเรื่องมันรออยู่ที่ คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับที่มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ถ้าหากว่าผ่านชุดนี้แล้วก็เข้าครม.นะครับแล้วข้อความคิดเห็นของหน่วยงานอื่นผมยังไม่ได้รับมาเลยนะครับไม่มีใครสอบถามกลับมาแสดงว่าเนื้อใน คงดีแล้วอะที่ไม่มีถามกลับมาครับ
ท่านคิดว่าจะทันในปี 2568 ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านั้น
ผมตอบไม่ได้มันนอกเหนืออำนาจหน้าที่ผมนะผม ในอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขเนี่ย ไปเร็วเต็มที่แล้วนะครับผมมาอยู่ที่นี่9เดือน9 เดือนเดี๋ยวผมก็ไปถึงครม.แล้ว นะฮะอสม.เนี่ยมี3หมวด เนื้อหาอาจจะ น้อยกว่ามันก็เลยไปทันกันที่ครม.
ท่านคะตัวพรบกสทค่ะเราพรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเรายืนยันใช่ไหมคะว่าภายในรัฐบาลนี้ต้องออกมาค่ะ
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยอ่ะไม่รู้ผมก็ตอบไปครบหมดแล้วอ่ะ บ้านเมืองเราพัฒนามากๆเงินทองเยอะมันก็ไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ท่านมีแผนสำรองไหมครับถ้าไม่สามารถจะผลักดันพรบกสทได้ครับมีแผน2ไหมครับ
ค่ะ
แผนสองจะผลักดัน มันไม่มีมันมีแผนเดียวนี่แหละ ได้หรือกับไม่ได้เท่านั้นอ่ะ
มีข้อเสนอว่าให้เราเพิ่มสัดส่วนกพ.เป็นคนของเราเข้าไปเพื่อที่จะไปดีลกับกพ.เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้มันเป็นแนวทางที่ทำไปพร้อมๆกันได้นี่ท่านพอจะมีรายละเอียดหรือว่ามี
ไม่ ได้คิด
แสดงว่าเราเน้นเรื่องต้องออกจากกพ.ให้ได้ใช่ไหมคะ
ก็ทำกฎหมายไปแล้วอะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ที่เราพูดถึงกฎหมายแยกสธ.ออกจากกพ.เพราะว่าเป็นความหวังของบุคลากรนะครับตอนนี้ยังทำไม่ได้ตอนนี้เห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่คาดหวังไม่สิ้นหวังแต่ว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมจากกระทรวงที่ออกมาระยะสั้นนะครับจะแก้ปัญหาหมอขาดแคลนใน3จังหวัดก่อนที่มีปัญหาหนักๆก็คือแม่ฮ่องสอนตากแล้วก็บึงกาฬมี7ข้อนะครับอาจจะได้เห็นผ่านสื่อไปแล้วแต่ข้อที่น่าสนใจคือลดทุนของคุณหมอจบใหม่เหลือ2ปีปกติที่บอกไปนะครับว่า
ครับ 3 ปีใช่ไหม
ต้องใช้ทุน3ปีก็จะลด
ช่วยได้ไหมฮะลดลงปีหนึ่ง
ก็ถ้าเด็กจบใหม่ถ้าคุณหมอจบใหม่ที่ได้ยินแล้วอาจจะสนใจก็ได้นะครับเพราะจะได้มูฟไปเรียนเฉพาะทางต่อก็อาจจะฟาสต์แท็กได้เร็วขึ้นในขณะเดียวกันที่ยังเป็นประเด็นก็คือในเรื่องของการเพิ่มค่าตอบแทนนอกเวลานี้คุณหมอก็ตั้งข้อสังเกตในพื้นที่ตั้งข้อสังเกตว่าการจ่าย OT ของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินจากกรมบัญชีกลางนะครับมันเป็นเงินบำรุงจากโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าโรงพยาบาลยังมีเงินบำรุงติดลบจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย OT นะครับอันนี้ก็ยังเป็นมาตรการที่ยังมองไม่เห็นว่าจะทำได้จริงแค่ไหนเพราะตอนนี้ก็จ่ายกันอยู่แต่อาจจะไม่ได้จ่ายกันเยอะแยะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำให้กระทรวงต้องไปทวงถามเงินจากสปสช.จากอื่นๆที่ค้างกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอเหล่านี้ยังเป็นข้อเสนอระยะสั้นนะครับแต่ระยะยาวอย่างที่บอกไปคุณหมอสมศักดิ์เทียมเก่านะครับคุณหมออันนี้คุณหมอจริงๆนะฮะคุณหมอสมศักดิ์ซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็เสนอว่าถ้าเราจะลดเรื่องเวรเนี่ยเราปิดห้อง
ครับ
ER บางโรงพยาบาลที่มันไม่จำเป็นดีไหมหรือว่าใครที่เจ็บป่วยไม่ฉุกเฉินก็ไปใช้คลินิกทั่วไป
ครับ
คุณหมอจะได้แบ่งเบาภาระงานกันมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอสมศักดิ์บอกก็คือว่าสปสช.ซึ่งเป็นคนจ่ายเงินเนี่ยต้องเปลี่ยน mindset ไม่ให้โรงพยาบาลขาดทุนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการจ่ายค่าตอบแทนเอาเฉพาะเท่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมูฟไปทำอย่างอื่นอันนี้น่าจะเห็นภาพในเชิงระบบว่าถ้าเราแก้ตรงนี้ได้มันอาจจะอะไรอะไรอาจจะดีขึ้น
ครับเพราะว่าตอนนี้ข้อเสนอก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าปัญหาความอิลุงตุงนังของระบบสาธารณสุขไทยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันนะฮะคงไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินหรือว่าเรื่องแก้กฎหมายอย่างเดียวอันนี้ก็ต้องแล้วแต่พื้นที่อีกนะฮะว่าจะใช้มาตรการแบบไหนเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้นะฮะจะเกาถูกที่คันหรือเปล่า
ครับ ครับ ใช่ครับแต่อย่างที่บอกไปว่า3จังหวัดที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้แม่ฮ่องสอนตากบึงกาฬเนี่ย7มาตรการเป็น7มาตรการที่ดีแต่มันจะเป็นการแก้ปัญหาวงแคบ
นี่ ครับ
ทุกคนกำลังรอว่าจะมีการแก้ปัญหาวงกว้างกว่านี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์มากนะครับ